ไททันเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินดูใช่ไหมคะ
ใช่
ไปเดี๋ยวตามไททันไปดูบรรยากาศกันนะ ฮะ ว้าว ตามไปเลยค่ะ
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus.
กินไอติมระหว่างรอซื้อตั๋วรถไฟใช่ไหม เขายังไม่เปิดขายเราต้องนั่งรอก่อนนะ คนเยอะมากเลยวันนี้ใช่ไหมครับ
The wheels on the bus.
สวัสดีค่ะ ตินตั้นสองพี่น้องวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปนั่งรถไฟจิ๋วกันนะคะ ที่ณปทุมคาเฟ่ ที่นี่เขาเป็นร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศริมทุ่งนานะคะ เราจะได้เห็นวิวทุ่งนาสีเขียวๆพร้อมกับต้นตาลที่เยอะมากๆค่ะ และไฮไลท์ของที่นี่คือการได้นั่งรถไฟจิ๋วชมวิวทุ่งนานั่นเอง ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ คาเฟ่เขาเปิดบริการให้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าเรามาถึงก็ประมาณ 9:50 ก็คนเยอะแล้วค่ะ อาจจะเพราะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยคนก็เลยเยอะค่ะ ราคาตั๋วรถไฟ 60 บาทนะคะ จะวิ่งได้ 2 รอบ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟ แล้วก็จำหน่ายเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีซุ้มอาหารบริการให้สำหรับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในคาเฟ่กันนะคะ พอดีวันที่เรามาเขายังไม่เปิดบริการขายตั๋วนั่งรถไฟให้เนื่องจากมีเหตุขัดข้องค่ะ เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศพร้อมกับวิวสวยๆมาให้ดูให้ชมกันก่อนนะคะ ไททันเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินดูใช่ไหมคะ
ใช่
ไปเดี๋ยวตามไททันไปดูบรรยากาศกันนะ ฮะ ว้าว ตามไปเลยค่ะ สวยมากเลยเหรอ สิ้นสุดแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราหันไปดูซิว่าตรงคาเฟ่เป็นยังไง นี่ คาเฟ่อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะ มาสะดวก แต่ว่าถ้า อยากมาต้องมาไวนิดนึงที่จอดรถจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ
เดินไปดูหารถไฟกันครับว่ามันยาวขนาดไหนแล้วครับ
ไป เดี๋ยวเราไปดูรางรถไฟกันนะ ค่อยๆเดินเลยครับ ที่ไททันยืนอยู่อะไรคะ รางรถไฟใช่ไหม
ใช่ไปกันเถอะ
ทางนี้ไปทางนี้ มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปหารถไฟ เจอรถไฟยังคะ รถไฟ อยู่ตรงไหนนะ รถไฟจิ๋ว คืนแขวนไว้ที่เดิมใช่ไหมคะไททัน
ใช่
ใช้เสร็จแล้วก็ต้องเอามาเก็บที่ให้เรียบร้อยนะครับ กินไอติมระหว่างรอซื้อตั๋วรถไฟใช่ไหม เขายังไม่เปิดขายเราต้องนั่งรอก่อนนะ คนเยอะมากเลยวันนี้ใช่ไหมครับ